น้อมนึกถึงคุณพระพุทธเจ้าและก็บูชาคุณของพระองค์ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมการังกะโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา ทัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ จรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง ภะคะวะติสว่างคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก เอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตัง วินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโน สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต กสังโฆยะจิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐ ปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโย ทักขิเนยโยอัญชลีการณิโยอนุตตรัง เขตังโลกัสสติ ทานะปารามีสัมปันโนทานะอุปปารามี ทานะปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรี มุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาศีลปารามี ศีลอุปปารมีสัมปันโนศีลปรมัตถ รามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมี อิติปิโสภะคะวะเนคขมมะปารมี เนคขมมะอุปปารมีสัมปันโนเนคขมมะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปัญญาปารมี ปัญญาอุปปารมีสัมปันโนปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณา อุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะวิริยะปารมี วิริยะอุปปารมีสัมปันโนวิริยะปรมัตถปารมี เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะขันติปารมี ขันติอุปปารมีสัมปันโนขันติปรมัตถ รามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมี อิติปิโสภะคะวะสัจจะปารมีสัมปันโนสัจจะอุปปารมี สัจจังปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมี อิติปิโสภะคะวะอธิฐานปารมีสัมปันโน อุปปารมีสัมปันโน อธิฐานปรมัตถปารมี เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะ เมตตาปารมีสัมปันโนเมตตา รามีสัมปันโนเมตตาปรมัตถปารมี เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอุเบกขาปารมี อุเบกขาอุปปารมีสัมปันโนอุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะพุทธังสรณังคัจฉา มินะมามิหังอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมา วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง ภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตัง วิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโน สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลี
กรณิโย
อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ พาหุงสหันสมาภินิมิตาสาวุทันตัง คาลังอุจิตาโคลสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินา มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมภิยุนจิต
สัมปรันติ
โครัมปนาลวกมังคมทานทยาขังขันติสุทันตวิธินา
จิตวา
มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริง
จวารัง
อธิมันตภูตัง กิจังกัมมสนีวสุธารุนันตังเมตัมภุเสกวิธินาชิตวา
มุนินโตตันเตชะสา
ภวตุเตชยมังคลานิโอคิตาคังคมติหันตสุธารุนันตัง
ภาวัน
ติโยชนะปะทังกุลิมาลวันตังอิทธิปิสังคตมโน
จิตวา
มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิการตวานการทมุทรัง
วา
ปินิยาจินจายทุนทวจนังจนกายมัจเชสันเตนะโสมวิธินา
มุนินโท
ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัญจกวาทเกตุง ทิโลปิตามนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชริโต
ตวา
มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิจิง เทระพุชเคนะธรรมาปยันโตอิทุปเทสวิธินา
ตวา
มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหาทิจิง
เกนะ
สุทันทหาทังพระมังวิสุทธิชุติมิทิภกาพิธานัง
นาคเทนะ
วิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต
ยมัง
คลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอันทคาทายโยวาจโน
นาทิเน
สรเตมตันทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขัง
สุขังอธิกามย
นโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินัง
วา
ปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง สัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโต
ทิยาโมเล
สังกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิ ชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเส อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหจิตังสุขโนสุโมโหโต พระมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินัง
อาทินัง
มโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานลปันตเท ปทาคิเน สัมพุทธมุทิสิตวานะโพธิงวาตัสสะสัตถุโน โยปุญญังปะสเวโปโส ตัสสะกิงนามะทุลพัง บุคคลใดกระทำบุญเจาะจงซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือ โพธิญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น บ่มีสิ่งใดเลยที่เขาจะได้โดยยาก ฉะนั้นลำดับต่อไปให้พวกเรา ได้กล่าวคำบูชาคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย ดอกไม้ของหอมเป็นต้นเหล่านี้พร้อมกัน อรหตาทีหิ
ตาติหิ
นวาคุเนห
นิวากุเนหิ
สามัญนาคตัสสะ
สามนากตัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมาน
อิมานิ
ิ นานาวันนานิ
นานาวันนานิ
ปุพพานิจา
โอภานิจา
ขันธาทีนิจา
คันธาติหิจา
เทมะ
เทมะ
อิทังโนปุญญัง
อิทังโนปุญญัง
นิพพานัสสะ
นิพพานัสสะ
ปัจจโยโหต
ปัจจุโยโหตุ
อิมัง
อิมัง
ปุญญาปติง
ปุญญา ปติ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาจาริยา
อาจาริยา
อายากา
อายากา
อายนิกา
อายิกา
ญาติมิตานัง
ญาติมิตานัง
เสสาสัตตานันจา
เสสาสตานันจา
เทมา
เทมะ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมบูชา
ขอน้อมบูชา
ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้ประกอบด้วยคุณเก้าประการ
ผู้ประกอบด้วยคุณเก้าประการ
มีความเป็นพระอรหันต์เป็นต้น
มีความเป็นพระอรหันต์เป็นต้น
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
้ มีดอกไม้ทั้งหลาย
มีดอกไม้ทั้งหลาย
อันมีสีงดงามต่างๆ
อันมีสีงดงามต่างๆ
พร้อมทั้งของหอมเป็นต
ขอ้งทางของหอมเป็นต้น
น ขอส่วนบุญนี
ขอส่วนบนนี้
้ จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
แก่พระนิพพาน
แก่พระนิพพาน
ถ้าหากข้าพเจ้าทั้งหลาย
ถ้าหากข้าพเจ้าทั้งหลาย
ยังต้องเวียนว่ายตายเก
ยังิต้องเวียนว่ายตายเกิด
ด ในวัฏสงสาร
ในวัฏสงสาร
ขออย่าได้ไปสู่อบายภูมิ
ขอไปสู่สบาย
ขึ้นชื่อว่าความบ่ม
ขึ้นีชื่อว่าความบ่มี
อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
อย่าให้มีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
อย่าให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงได้เกิดในประเทศอันสมคว
จงได้เกิดในประเทศนั้นสมควร
ร ในตระกูลอันเป็นสัมมาทิฏฐ
ในติระกูลนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ
ได้พบเจอกัลยาณมิตร
ได้พบเจอกับ ยาณมิตร
คอยซักนำแต่สิ่งที่ดีงาม
ในสิ่งที่
ให้ได้ฟังพระสัทธรรม ยินดีในการประพฤติธรรม
ในการประพฤติธรรม
แทงตลอดอรรถและธรรมโดยง่าย
ตลอดในอาจธรรมง่าย
อย่าได้มีอุปสรรคขัดขวางใด
อย่าได้มีอุปสรรคขัดขวางใดๆ
ๆขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงบรรลุถึงมรรคผลนิพพาน
บรรลุถึงมรรคผลนิพพาน
ตามเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ตามเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เข้าสู่พระนิพพาน
สู่พระนิพพาน
ในอนาคตกาล
ในอนาคตกาล
อันใกล้นี้เถิ
อันใกล้นี้เถิด
ด ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนบุญนี
ขออุทิศส่วนบุญนี้
้ ให้แก่มารดาบิดา
ให้แก่มารดาบิดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ปู่ย่าตานาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลาย
ญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลาย
ที่มีชีวิตอยู่ก็ด
ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี
ี ที่ล่วงลับไปแล้วก็ด
ที่ล่วงีลับไปแล้วก็ดี
พร้อมทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ทางสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น
ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น
เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
ได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
จงเป็นผู้มีความสุ
จงเป็นผู้มีความสุข
ข โดยทั่วกันเถิ
โดยทั่วกันเถิด
ด สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ทิวาตาปฏิอาทิโจรติมาภาติจันทิมาสันนโทขติโยตาปฏิชายิตาปฏิพระมโนอาทาสภามโหรติงพุทโธตาปฏิเตชะสาทิวาตาปฏิอาทิโจรติมาภาติจันทิมาสันนโทขติโยตาปฏิชายิตาปฏิพระมโนอาทาสัพพามโหรติงพุทโธตาปฏิเตชะสาทิวาตาปฏิ รติมาภาติจันทิมาสันนัตโทขติโยตาปฏิชายิตาปฏิพระมโนอาทาสัพพามโหรติงพุทโธตาปฏิเตชะสาทิวาตาปฏิ รติมาภาติจันทิมาสันนัตโทขติโยตาปฏิชายิตาปฏิพระมโนอาทาสัพพามโหรติงพุทโธตาปฏิเตชะสาทิวาตาปฏิ รัตติมาภาติจันทิมาสันนัตโทขติโยตาปติชายีตาปติพระมโนอาทาสัพพามโหรติงพุทโธตาปติเตชะสา เอเตนะสัจวัชเชนะโสจิเตโหตุสัพพทาเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา สาธุสาธุสาธุ
ព្រះចេតិយនេះមានអាយុកាល410ឆ្នាំធ្វើក្រពីចេតិយចាស់ហើយចេតិយចាស់ហ្នឹងមានអាយុកាលប្រមាណ2000ឆ្នាំជាងឥឡូវតាំងពីសម័យអាចថាសម័យបាត់ធម្មសាមានច្រើនចេតិយមួយជួរ
2000
ឆ្នាំជាង ក្រោយ200ឆ្នាំ ឡាយហើយយូរពីពុនតែ
2500
ข้าพเจ้าบูชาพระเจ้า
អូនេះជាអូនេះគេលាបឆ្នាំវ៉ាវនេះឆ្នាំក្រោយហើយពរណៈប៉ះបើ
อันนี้เอาไปทำไม อันนี้จะเสียไปทำไม ถ้าเอาไปทำไม เพิ่นสิละเพิ่นมีอันสิละ บอกโยมแล้วใช่ไหม
ครับผม บอกแบบผมได้บอกผมติด แค่นี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วพระราชาองค์
พระราชาที่ เป็นคนสร้างองค์นี้จริงๆคือพระเจ้าชยเศรษฐาธิราช ชยเศรษฐาธิราช
ชยเศรษฐาธิราช องค์ที่
องค์ใหญ่
องค์ใหญ่ที่โปรณะใหม่ใช่ไหม
ใช่ประมาณ460ปีพร้อมกับเวียงจันทน์ ปีสร้างเวียงจันทน์ก็ปีสร้าง
คือเจดีย์นี้คือกอสร้างในក្នុងសម័យកាលនៃការកសាងនៅទីក្រុងវៀងចន្ទតែម្ដងសម័យព្រះរាជាព្រះនាមថាព្រះបាទជ័យជេដ្ឋាធិរាជ
ประมาณ460ปีก่อน
นะประมาณ6ประมาณ460ឆ្នាំមុន
เป็นกษัตริย์ที่สร้างเจดีย์เยอะ
គឺជាព្រះរាជាដែលកសាងព្រះចេតិយព្រះចេតិយច្រើនជាងគេនៅប្រទេសឡាវ
ผมคิดว่าท่านน่าจะปรารถนาพุทธภูมิ
ព្រះអាចារ្យលោកគិតថាព្រះរាជាអង្គហ្នឹងអាចប្រាថ្នានៅពុទ្ធភូមិ
อาจจะปรารถนาคิดว่าอย่างนั้นนะ แต่องค์เดิมเนี่ยสร้างขึ้นนะประมาณปีพศต้นๆประมาณพศต้นๆเลยหลังจากนั้น
ก่อน
ก่อนพระเจ้าโศกอีกด้วย
ก่อนอีกใช่ไหม
เขาประวัติตามพระธาตุพนมเลย
อ๋อ คือមានព្រះចេតិយនេះគឺកសាងសម័យតតងយូរឆ្នាំហើយតាំងពីសម័យប្រាសាទនគរភ្នំប្រាសាទនគរភ្នំនេះគឺមានអាយុកាលយូរនគរភ្នំណាប្រាសាទនគរភ្នំនៅខាងឧបលនោះ
นครพนม
នគរភ្នំเลยនៅកន្លែងខេត្តនគរភ្នំរបស់ប្រទេសថៃសប្តាហ៍ថ្ងៃហើយមិនមកជួរហ្នឹងមានចេតិយបុរាណមករហូតចេតិយ
เขาบอกแต่เมื่อก่อนเป็นบึงตรงนี้ เป็นบึงที่มีผีเสื้อนะมีนาค
อ๋อ
มีนาคเยอะก็เลยมีพระเถระที่ค่อนข้างมีฤทธิ์
สมัยក្រោយទៀតកណា
តែខ្មែរយើងមានសម័យនគរភ្នំ
ក៏តែនគរភ្នំផ្សេងមួយទៀតយើងហ្នឹងព្រោះនេះបើយើងគិតចេនឡាខាងលើនេះហៅចេនឡាដីគោកខាងយើងចេនឡាទឹកលិច
ชนะดำชนะดำ
កន្លែង
วันเทียวันเทีย
วันเตีย
ไปกลม
ไปกลมกลม
มาดูนี่สิปี
สี่ขวบ
ปล่อยเทียนะปารมี
เขาเอามาประเคนมันดี
เหรอ
อะไรเงี้ยยังอยากจะปล่อย
มา
เลยปล่อยเลยเดี๋ยวปล่อยเนี่ยปล่อยเนี่ยปล่อยกลับ
ไป
ปล่อย
ไป
ไปกลมกันไปกลมกัน
อีกทีนึง
Happy birthday លោកផង
อืม
ជូនពរថ្ងៃ Happy birthday លោក ផង
เอาจะ
นะไป
อืม
นี่นี่นี่ ไปเลย
Open it, open it.
เอาขึ้นมา
รอล่างรอล่างนั่นไง
นี่นี่
เจ็ดมุดอ่อน
One more, one more, one more, one more.
มอน เขาจะ
นี่นี่
It's not going.
ถอดเอง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ถอดถอด
เอาไปแล้ว
អូ
เอาเลยเอาเลย
អ
ไปแล้ว
ូ
อันนี้อุ่นกูเวียกูเวีย
ទៅទៀត ទៅទៀត
យកទៅប្រគេនលោកទេណាកណា
กู
อ่า
เอา ทำไมเขานอนอยู่ข้างล่าง
Go away for me. Me, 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 me.
นี่
ណែ
We are my own. Oh,
អូ
yeah, we
เอา เขา ชอบมุดเลย
ណែលឿនណែ
เออ
ណែទៀតណែ
ដល់មានទៀត
Go with it.
យើងចេះយើងជិះមកប្រគេនព្រះអង្គ សិន
ប្រកេន សិនប្រកេនសិនប្រកេន សិន
ប្រគេន ព្រះអង្គប្រគេនលើកដៃប្រគេនលើកមកប្រគេនណានេះ
ถูกเอาถอดถอดถอด
ถอดเลย ดอล่างดอล่างดอล่างบ้านดอล่าง
Baba K.
บ้านโบชีอีกนี่ บ้านកន្លែងសត្វ
តាមទៅវិញ
ដាក់វាទៅក្រៅទៅហើយឲ្យវាហោះ
ហ្នឹងហើយដាក់វាហោះឡើង
โอ้ยมันบอกมัน
No.
ទៅទៅ
ណែនេះ
ជំនួសដល់ណែ
ទៅដល់ ប្រគេន ព្រះអង្គ
ទៅ ដល់មក អូនហា
ចាប់ចាប់
នេះមកអូនហា
មួយទៀត
ប្រគេនព្រះអង្គផង
มันមានច្រើនไหม
នេះ
ទេ ទេ
ទៅ ប្រគេនព្រះអង្គ
ប្រកេន ទៀតនេះ
ហ្នឹងថ្ងៃ Happy birthday ព្រះអង្គថ្ងៃនេះ Happy birthday
សិនទៅ លើប្រគេន ទៅនៅ
ទៅនៅទៅទៅ
នេះ
អ្នកស្ដាយសំណោះណា
អូខេ
เอาเลยเอาเลย
ណែទៀត ណែប្រគេនព្រះអង្គទៀតណែណែទៀតណែ
เออ
ដំ
អឺចង់កាន់ចង់កាន់
នេះអូនកាន់
អើចិត្ត ណែ
អូ เขาเจ๊เขาแล้ว
អូ មុតជើង លើព្រះអង្គ ព្រះអង្គព្រះអង្គមុតជើងមុតជើងព្រះអង្គមុតជើង
เออเขาจะเข้า
អូវាហត់ទៅហើយ
ម្នាក់ដល់ម្នាក់អត់
សាធុ
7 คนประมาณนั้น
ឲ្យវាហោះទៅ
ហ្នឹងហើយហោះទៅហោះទៅ
ហើយយើងត្រកមកវិញយកឲ្យគេគុណ
អរអានេះគេនេះហើយ
អស់នៅ
ไปโอเค
អស់ហើយ អស់ហើយអស់ហើយ
ហ្នឹង
ទៀតទៀតអស់
ส่งอนุโมทนี
ណែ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  ណែ
ណ មូតនី ណាតាមទៅយើងមកត្រក
ទៅវិញ
ส่งอนุโมทนีบุญ
អូយ អូយបុកព្រះអង្គសាធុ
មកចានេះតា
<laughs>
เอาคนเนาะ
តោះតោះ
ចុះនេះបេះ
អូយ
យកបុកណែ
ហើយដល់មក
នេះនេះទៀតដល់
អស់ហើយអស់ហើយបានហើយ
បានហើយ ថ្វាយគុំលា ព្រះអង្គ
ចា មួយទៀតដល់
ថ្វាយ គុំលា។
ថ្វាយគុំ